ครับผมสวัสดีครับวันนี้ทางไอฉะเรานะครับนำไอฉะโกโก้มาเปิดตัวในงาน TFBO นะครับซึ่งในงานนี้นะครับเรานำไอฉะโกโก้ซึ่งจะมีเมนูด้วยกันทั้งหมด 9 เมนูนะครับแต่ละเมนูนี้จะ top ด้วยโกโก้เข้มข้นโดยลงทุน 39,000 บาทเท่านั้นตัวเมนูของไอฉะของเรานะครับจะเป็นโกโก้เข้มข้นเหนียวซึ่งเป็นเมนูที่ขายดีในแบรนด์ของกลุ่มชาไข่มุกอยู่แล้วนะครับซึ่งเราแตกลายการผลิตออกมานะครับแล้วนำมาเปิดตัวให้ลูกค้าได้ลองชิมกันนะครับผู้ใดสนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ 084-386-3888 นะครับหรือ @i-cha Thailand นะครับผมขอบคุณครับ
ThaifranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 250,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02-101-9187
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ